เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดต patch ใหม่เนาะกับบ้านเด็ก ไอ ดี เด็กนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า ใครที่นะครับเป็นบ้านเด็กเนี่ยแล้วมาเล่นช่วงนี้เนาะหรือว่ากลับมาเล่นนะครับหรือคุณจะไปซื้อ ไอ ดี เล่นก็แล้วแต่นะครับผม ค่อนข้างดีดีกว่าเดิม <laughs> ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าก็ไม่ต้องเสียใจไปนะนะครับผู้เล่นเก่าก็ได้ของชดเชยค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ อ่ะตอนนี้เข้ามาแล้วนะสำหรับดีมอนนะครับแล้วก็ที่นะที่ประมาณสามร้อยเนาะสำหรับการปิดปรับปรุงนะครับ ถามว่าทำไมบ้านเด็กถึงเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอันดับแรกถูกไหมถ้าเกิดว่าคุณเล่นนะครับคุณต้องไปอัพเสานะครับอัพเสาโดยการที่คุณต้องใช้เหรียญเกียรติยศนะแล้วจะมีเสานะครับเอ่อตรงสิ่งปลูกสร้างอยู่หน้าก่อนดีมอนนะครับแต่หลังจากนี้ไปนะครับเพื่อนๆมาที่ตรงนี้เลยครับผมนี่เลยฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะแท่น เขามีชื่อเรียกไหมแป๊บนึง ไอแท่นโปรไฟล์นะนะครับก็จะมี skill ให้เรากดอัพนะครับกดจิ้มเข้าไปเนี่ย ไอแต้มตรงนี้มาจากไหนนะครับแต้มตรงนี้เอามาจากในส่วนของ level skill ของเรานะครับไม่ใช่ level skill แต้มเอามาจาก level เออ summoner ของเรานะครับตอนนี้เลเวลห้าสิบถูกไหม ซึ่งนะครับหลังจากที่เราอัพไปเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแต้มมาให้ตรงนี้เราสามารถกดอัพอัตโนมัติได้นะเพื่อนๆหรือจะกดอัพมือก็ได้นะครับทีนี้มันก็เลยช่วยให้นะครับเราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาอัพเสาบางคนเนี่ย นะครับ ไอ ดี เสาเต็มทั้งหมดเนี่ยอัพประมาณสองปีก็มีนะบางคนอาจจะเติมแพ็คขยันตีรีเพชรตีบ่อยๆอาจจะเร็วกว่านั้นบางคนก็อาจจะสองปีไม่เต็ม เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ตี arena นะครับทีนี้เสาบ้านมันก็สำคัญ สำหรับเรื่องการที่คุณจะไป ลงดันนะครับไป พี วี พี สู้กับคนเนาะนะครับตัวเกมก็เล็งเล็งเห็นว่าให้ผู้เล่นใหม่นะถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็พัฒนาไวขึ้นเนาะอ่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพราะว่าแต้มมันมีอยู่หกสิบหกแต้มเนาะ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูนะ อ่าอันที่ควรอัพนะครับก็จะมีต่อสู้แล้วก็มีกิลนะครับ กิลเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเดี๋ยวไปอัพที่หลังนะเพราะว่าช่วงแรกเราเราตีไหวอยู่แล้วแหละเราก็เจอผู้เล่นประเภทเดียวกับเรานี่แหละนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือ dungeon อันนี้สำคัญกว่าเราต้องไปตีคนมากกว่า <laughs> ต้องไปตีมอนในดันมากกว่านะครับแล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นอ่ะอันนี้นะครับอันนี้ผมอัพไปเลยเนาะอัพเกรดทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้เท่าไหร่นี่เห็นไหมก็จะอัพไปแล้วนะครับพลังโจมตียี่สิบนะครับผมเนาะเราก็จะมีอะไรอีก อันที่อยากให้อัพนั้นเพื่อนนะอันที่อยากให้อัพนะก็จะมีในส่วนของพลังโจมตีนะครับแล้วก็ speed อ่ะ speed สำคัญมากนะช่วงแรกอาจจะว่า speed เนี่ยนะครับมันมาถึงแล้วมันเต็มแล้วนะเต็มสิบห้าเต็มบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเลเวลยี่สิบไปแล้วนะครับทีเนี้ย อ่าอัพ speed โจมตีเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเลือดนะเลือดเนี่ยอาจจะอัพทีละหนึ่งกดมือก็ได้นะเนี่ย มันก็จะอัพให้เรานะครับใช้ทีละหนึ่งแต้มเห็นไหมนะครับอัพเข้าไป อัพไปสักเวลสิบก็ได้เพื่อนๆเนาะแล้วก็ Crit damage crit damage เนี่ยเอาตันเลยนะ เพราะ crit damage เราใช้เยอะถูกไหมอ่ะอันนี้ crit damage ตันไปแล้วเนาะนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกพลังป้องกันอ่ะอันนี้ max ไปแล้วเนาะนะครับเสาไหนที่ max แล้วเนี่ยนะ ก็จะขึ้นมาให้เราว่า max แล้วที่เราอัพไปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ เมื่อนะครับเมื่อเนี่ย เราต้อง อัพพลังโจมตีอัพ crit dam นะครับ แล้วก็ทีนี้ถามว่า content จะไปทำอะไรต่อ นะบางคนบอกพี่งั้นผมอัพไอ้นี่สุดเลยได้ไหมได้ครับผมอ่ะอัพไปสุดเลย ใช้ทั้งหมดอีกเก้าแต้มเนาะแต้มยังเหลือสี่สิบห้านะครับ ทีนี้เมื่ออัพอ่า attack เอช พี นะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะพอดีน้องบูนะ มาเชียร์อะไรในห้องนี้ <laughs> อ่ะทีนี้ก็จะมี ต่อไปเนาะถ้าเกิดว่าเสาธาตุให้เลือกเนาะ ช่วงแรกนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยลงดันถ้าเกิดว่าคุณอยากไปฟาร์ม golem นะคุณอัพธาตุลมก็ได้เพราะว่าไอ้บอส golem มันเป็นธาตุน้ำถูกไหมอ่ะอาจจะอัพ golem ไปสัก อาจจะอัพ golem นะครับไปสักประมาณสิบก็ได้นะครับไอ้เสา golem เสาธาตุลมนะอ่ะสักเลเวลสิบนะครับแล้วก็ นะครับทีนี้เมื่อถ้าเกิดว่าเราอยากทำทีมลงในส่วนของลงดันเนาะในส่วนของ บี เจ ไฟ อ่ะก็อัพ อัพธาตุตรงนี้ไปเลยนะอัพธาตุไฟเนาะนะครับเห็นไหมแล้วก็ที่เหลือเนี่ย นะอาจจะไปสิบก็ได้นะ แล้วแสงมืดเนี่ยนะครับถ้าเกิดแสงมืดเราไม่ค่อยได้ใช้เนาะยิ่งใครไม่มี monster ห้าดาวแสงมืดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะอัพถัดจากตรงนี้ไปเนาะอ่ะอาจจะอัพสัก อันนี้ถึงเท่าไหร่อ่ะนะครับ อีนุมืดใช้บ่อยเนี่ยอาจจะอัพอัพมืดแทนไปก่อนก็อัพแซงไปก่อนก็ได้เนาะเนี่ยนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนนะสำหรับเรื่องของการอัพเสานะครับก็ ถ้าใครที่ยังไม่ได้อัพเนาะก็เริ่มจากเสา speed นะครับ Attack crit dam แล้วก็ไป เอช พี เนาะ Defense นะครับแล้วก็เสาธาตุนะครับอ่ะทีนี้ ของกิวเอาไปอัพทีหลังเนาะ <laughs> ของกิวไว้อัพทีหลังนั้นเลยนะแต่ว่าตรงนี้เขาแต้มเราหมดแล้วเนาะนะครับแต้มเราหมดแล้วนะครับผมอ่ะ ตรงอันอื่นนะสำหรับการอัปเดตนะครับอย่างสมมุติว่าใครที่เป็น ผู้เล่นใหม่เนาะหรือว่าอย่างไอดีเนี่ยผมไปซื้อบ้านเด็กมาทุกคนนะครับไปประมูลมาเนาะได้มาเจ็ดร้อยบาทนะรวมค่ากลางนะครับ อ่าก็จะมี monster ที่น่าเล่นนะครับซึ่ง อ่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะแล้วแบบว่าเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยอยากมีแสงมืดแสงมืดเกมนี้ก็เปิดค่อนข้างยากเหมือนกันนะอาจจะไปหาแบบบ้านเด็กๆนะมาปั้นเล่นก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เล่นง่ายขึ้นนะครับ อย่างอันนี้ก็จะมีเคียวแสงผมว่าเคียวแสงเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบนะแล้วก็ มันลงได้หลากหลายคอนเทนต์เออตั้งแต่บ้านเด็กอ่ะคือมันพามันแบกไอดีเราได้เลยนะครับก็จะมีตัวห้าดาวก็จะมีนี่มังกรน้ำนะตัวลบ buff นะครับแล้วก็มีห้าดาวอื่นที่ได้ใช้เนาะ อย่างเช่นเนี่ยนกแก้วน้ำอย่างเงี้ยฮะเออออร์ขึ้นไฟนะครับ นะก็ดูดีนะครับ ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับในส่วนของเกมที่อัปเดตมาเนาะนะครับเขาก็จะบอกว่านี่ตรงนี้นะเขามีอะไรมาให้เราดูด้วยทุกคน <laughs> นะครับถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนลงมาเนาะใครที่เป็นแบบว่าอยากปั้นนะอยากปั้นไอดีเด็กนะครับสนุกสนุก เอ่อถามว่า ไอดีเนี่ยเติบโตทันไหมเนาะเนี่ยตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ rune นะทุกคนนะเนี่ยเกิดว่าใครอยากซื้อแพ็ค rune เนาะ rune น่าซื้อขึ้นนะเพราะว่าเอ่อเขาจะได้ rune นะครับระดับหกดาวขึ้นไปนะจากเมื่อก่อนเนี่ยแพ็ค สี่จุดเก้าเก้า นะครับ สี่จุดเก้าเก้า เป็นเงินเท่าไหร่เพื่อนๆผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ อ่า สี่จุดเก้าเก้า นะครับ สี่จุดเก้าเก้า เท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเติมกับ Power Pay อ่ะก็จะประหยัดแล้วก็ถูกกว่านี้นะครับซึ่ง ตรงเนี้ยนะฮะจากเมื่อก่อนเนี่ยได้สิบสองก้อนใช่ไหมก็จะได้ถึงสามสิบก้อนโอ้โห เรียกว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วก็สามารถซื้อได้สามครั้งต่อเดือนนะครับเรียกว่า ไอดีเติบโตไวแน่นอนนะแล้วก็คิตันเนี่ยเขาก็เท่าเดิมเนาะส่วนใหญ่นะแพ็ค rune เนี่ยก็จะเพิ่มจำนวน rune เนาะแล้วก็ เอ่อยิ่งถ้าเกิดเป็นแพ็คกลางเนี่ยนะแพ็ค rune อันที่เป็นอัน อันกลางนี่คือ rune ตำนานหกเอ่อ rune ตำนานขึ้นไปนะ นะครับก็คือจากหนึ่งเป็นสามแล้วก็หกดาวนะสี่สิบสองเม็ดโอ้โหถือว่าเยอะมากนะ นะครับเนี่ย สังเกตจาก rune นะก็จะปรับค่อนข้างเยอะเนาะหรือว่าจะเป็นสินค้าหมุนเวียนนะครับแพ็กเกจ rune ราคาพิเศษเนี่ย จากสี่เป็นสิบห้านะครับ อืมสี่เป็นสิบห้าอันนี้ก็เยอะเนาะแล้วก็เพชรนะครับผม แล้วก็จะมีแพ็กพิเศษนะอันนี้คือเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ได้คัมภีร์แสงมืดด้วยเนาะนะครับจากเมื่อก่อนในหนึ่งใบเป็นสองใบเดวิมอนเป็นสองตัวนะ นะครับก็ถือว่าคุ้มๆเลยแล้วก็ rune ตำนานเนี่ยตรงเนี้ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าเกิดว่าใครที่เติมตรงนี้ไหวนะเนี่ยนะครับ rune ตำนานอันนี้ตำนานเลยนะ ห้าเม็ดเป็นสิบสองเม็ดถือว่าเยอะมากนะคัมภีร์นะครับแสงมืดนะจากสามเป็นสี่เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็มีแพ็ก summon เนาะก็จะได้ของเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้ทำให้ไอดีเราเติบโตไวนะก็คืออาจจะแบบว่าเฮ้ย rune ขี้เกียจฟาร์มละเติมแพ็คเติมแพ็คได้ rune เยอะดีแล้วก็ไปฟาร์มในส่วนของ rune ที่ได้มานะ rune ที่ได้มาก็อาจจะมาใส่ในส่วนของพวกตัวละครฟาร์มต่างๆเนาะหรือว่าตัว พี วี พี นะครับแล้วก็ไปฟาร์มพวกสามหัวพวก artifact นี้พวกเนี้ยเพิ่มเติมเนาะนะครับก็จะเล่นเรียกว่าพัฒนาได้เร็วขึ้นเนาะนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี นี้หอเนี่ยเขาไต่จบหมดแล้วนะ เอ่อคือผ่านได้เรียบร้อยนะผมก็เลยแบบเฮ้ย มันก็น่ามาพัฒนาต่อนะเพราะว่ามันได้ทั้งหอ normal หอ hard อันนี้เพื่อนๆสามารถไปลงนะเพราะว่าหอมันรีวันนี้เนาะแล้วก็ใครที่จะเติมแพ็คนะครับแพ็คนี้ คุณสามารถจัดได้ได้ของรางวัลเพิ่มสองเท่าเนาะใครที่อยากเติมนะก็ไปเติมกับ Power Pay ได้เลยนะครับมีอะไรบ้างนะสำหรับอัปเดตนะครับ อัปเดตเดี๋ยวขอ พูดในเรื่องของ อันนี้ด้วยเลยแล้วกันนะเพื่อนนะในคลิปนี้เลยนะจะได้เห็นได้ชัดนะครับอ่ะ มีกิจกรรมมาใหม่แล้วก็มีคู่มืออัปเดตหกอันนะที่เขาบอกนะครับก็คือเพิ่มเลเวล summoner เนาะนะครับจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็นี่เลยที่ผมอัพให้ดูเมื่อกี้นะสิ่งปลูกสร้างแล้วกิตยศแล้วก็ธงกิวนะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ อ่าสิ่งก่อสร้างแล้วสิบหกประเภทและธงกิวนะครับที่ถูกลบออกนะอันนี้ก็คือเอาออกไปแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสิ่งก่อสร้างของตกแต่งนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ เพิ่มอัตรา drop rune นะใน dungeon ไคลอสนะครับปรับปรุงรอยของรอยแยกปัตตภีนะครับผม อันเนี้ย rate drop ดีขึ้นนั้นด้วยนะใครที่ฟาร์มอยู่ก็ลองไปฟาร์มดูแล้วกันว่า drop ดีขึ้นขนาดไหนเนาะแล้วก็ dungeon รอยแยกนะครับ เพิ่มอัตรา drop นะเกรดฮีโร่ขึ้นไปนะไอ้นี้ก็คือนอนสีนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการ craft นะครับตรงนี้คุณสามารถเลือกได้นะว่าจะเลือกเป็นอ่า อัญมณีนะครับหรือว่า อ่าเขาเรียกอะไรล่ะอัญมณีเนาะ กับ ที่มันเป็นหินแปลงอะทุกคนเออนะ <laughs> ที่มันเป็นหินแปลงกับหินเสริมอะตรงนี้เลือกได้แล้วนะนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นเขาเนี่ยนะ เป็นกรงเล็บจะได้สีม่วงฮีโร่ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดเป็นเขาเนี่ยก็จะได้เป็นสี สีแดงนะครับก็คือตำนานเนาะแล้วก็มีการต่อสู้ที่เพิ่มมาสามสิบนะครับเลยก็เลยบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มีขาย rune ด้วย เนาะก็เลยบอกว่า ไอ ดี เด็กหรือ ไอ ดี ผู้เล่นอ่า คือผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดคุณมาเล่นนะช่วงเนี้ยคือดีมากเนาะอาจจะแบบว่าเล่นเอง ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดแสงมืดไม่ได้เลยนะเอออาจจะไปหาแสงมืด ไอ ดี แบบเนี้ยเออผมว่ามันก็ไม่แพงนะเนี่ยเพื่อนเพื่อนว่าเหมือนกันไหมก็ไปซื้อมาเล่นได้เนาะหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงบางคน ถ้าคุณไปซื้อ monster แบบ ไอ ดี แพงๆมาเลยเนาะแบบว่ามาตี อาร์ ที เอ นะครับถ้าเกิด meta มันเปลี่ยนเนี่ยบางทีราคาตกเลยนะ <laughs> ก็ อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงเนาะก็ลองเลือกดูนะว่า จะเล่นยาวหรือเปล่านะหรือว่าจะเล่นแบบสนุกสนุกเนาะแบบว่ามีแสงมืดสักหนึ่งถึงสองตัว นะครับแล้วก็ ฟาร์มดันทำทีมลงดันเนาะมันจะได้แบบว่าคุ้นชินเนาะกับ ไอ ดี ของเรานะครับแล้วก็ ค่อยไป พี วี พี นะฮะ step การเล่นก็เหมือนเดิมเลยนะแค่คุณไม่ต้องมาลำบากตี arena อัพเสาคุณแค่มาตี arena นะสิ่งที่เราตีถูกไหมเนี่ย arena นะจากเดดเดมอนเนาะนะครับจากต่างต้องซื้อ ซื้อ demon ตัวหนึ่งที่เหลือแต้มไปซื้อเสาคุณก็ซื้อ scroll ได้เลยเนี่ยอาจจะซื้อไปเลยก็ได้ อันนี้มีสี่สิบแปดนะผมซื้อเลยเนาะเป็นห้าสิบนะครับแล้วก็ เนี่ยแต้มเหลือก็มาจากตรงนี้นะเนี่ยนะฮะ ก็เจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็กิวเหมือนกันนะครับกิวเนี่ยก็มาซื้อของมาช้อปปิ้งตามใจชอบได้เลย มันทำให้นะครับเวลาในการเล่นของเราอ่ะมันเรียกว่า มันไม่ต้องมานั่งทำอะไรหลายอย่างเมื่อก่อน <laughs> แค่แบบมามาฟาร์มทิ้งไว้แล้วก็ไปเล่น พี วี พี ไปทำอะไรได้เลยเนาะแล้วช่วงเนี้ย level up ขึ้นด้วยนะมาเดี๋ยวผมลองเปิด scroll สักนิดนึงแล้วกันเนาะเอ่อเอาเป็นแนว หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วกันนะครับอ่าบางคนเนี่ยน่าจะได้ scroll เยอะนะเพราะว่าอัพถ้าเกิดอัพเต็มหมดก็ได้ไปยี่สิบใบเนาะเดี๋ยว legend ได้ไปยี่สิบแล้วก็ scroll ส้มเนาะอีกสองร้อยห้าสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันสักสิบ สักสิบใบแล้วกันเนาะสักสิบใบแล้วกันนะครับ มาไหม แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดแสงมืดใบหนึ่งเนาะก็โอ้โหยังไงเพื่อนๆ <laughs> มือดีไหม เออนะฮะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเออได้ห้าดาวไปด้วยเนาะโอ้ผ่าอีกแล้วครับ ผ่าแบบนี้นะเออเนี่ย ไอดีไม่ใหม่อะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะผ่าเยอะขึ้นอีกสักสิบใบแล้วกัน <laughs> สิบใบแล้วกันนะเผื่อว่ามันไม่ผ่าผมจะเปิดแสงมืดเล่นนะครับ นี่เห็นไหม ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปเปิดแสงมืดดีกว่าเนาะแสงมืดนะครับสักหนึ่งใบไปขอผ่าหนึ่ง แต่แสงมืดก็ต้องบอกนะว่ามันค่อนข้างผ่าลำบากเหมือนกันนะผ่ายากนะครับ อันนี้ตัวไม่ได้ใช้มาเนาะ legend ไปครับผม นี่เป็นไงล่ะฮะ legend legend Phantom น้ำเนาะ อ่ะสลัดน้ำตัวนี้ได้ใช้ครับผมตัวนี้ดีเลยเหมาะกับ ไอ ดี เด็กนะช่วงแรกคุณมี scroll หรือว่าถ้าเกิดหา scroll ได้เติมแพ็คอะไรพวกนี้เปิดไปเลยครับได้ใช้นี่ก็ได้ใช้นะไว้ลงในโคโพลิสนะครับเห็นไหมมีแต่ตัวใช้งานตัวดีๆนะครับไปสักสิบใบแล้วกัน อีกสิบใบเพื่อนๆ โหนี่ไม่ผ่านแล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ปั้นตัวเล่นบ้างนะเดี๋ยวไม่มี เรียกว่านะฮะ เอาปั้นตัวเล่นบ้างเดี๋ยวเปิดใหม่ทำหกดาวเสร็จเปิดใหม่นะมันเป็นศูนย์นั่นนะลองไปใช้ดูก็ได้นะวิธีนี้จะทำให้ เรานะครับได้ห้าดาวนะฮะได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เรื่องของดวงแท้ๆเลย <laughs> นะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะสำหรับ เรื่องของ การพัฒนา ไอ ดี นะที่ง่ายขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม